你将我想起，摸摸你的良心，强大的占有欲。
ไอโยค่ะทุกคนวันนี้นะคะโมก็จะไปส่งเอกสารแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวโมต้องรีบไปแล้ว เจอกันที่นู่นนะ
I see you, you want way, so it's your way，我就我越来越要。一直再见，对你爱恋，一了不再冬季的誓言。一直再见，为最爱恋，嘟嘟哩噜噜，共我永远。你慢慢来发毕业，慢慢相信不敢买见。你我颜色直接发见，死离别。I see you, you want way, so it's your way，我就我越来越要。一直再见，对你爱恋，一了不再冬季的誓言。一直再见，为最爱恋，嘟嘟哩噜噜，共我永远。你慢慢来发毕业，慢慢相信不敢买见。你我颜色直接发见，死离别。I see you, you want way, so it's your way，我就我越来越要。一直再见，对你爱恋，一了不再冬季的誓言。一直再见，为最爱恋，嘟嘟哩噜噜，共我永远。你慢慢来。
ทุกคนคะ ตอนนี้โมทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัน ดำเนินไปด้วยความเร็วแบบไวแสงมาก ไม่สามารถถ่ายอะไรทันได้เลยแต่โมก็จะถ่ายได้แค่ของที่โมได้รับมาวันนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นใบเสร็จค่าเทอม หกหมื่นสี่พันยี่สิบ บาทค่ะ พอดีเป๊ะๆเลยกับตรงที่เขาแจ้งไว้ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือเป็นของคณะโดยเฉพาะอีก สองพันสามร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
想见你，我无法入睡。我的邪你是你，能让我着迷。我的邪是你，我爱的唯一，还爱着雨，而我，我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。我的仙女是你，想见想你，我无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。我的仙女是你，我爱的唯一。